มาครับมาครับนะครับนะครับปั๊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 บดีอ่ะ มาครับมามาปั๊บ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 ดีอ่ะ อันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้ติดซ้ำไม่ได้นะฮะ อ่า ทีนี้คณิตศาสตร์ พร้อมนะครับพร้อมปั๊บไปครับไปครับปั๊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 บติดติดติด มาครับมาครับ เดี๋ยว อันนี้มันปวดชี้ปั๊บปั๊บติดอ่าโอเคครับไอ้นี่ถือว่าให้นะฮะมันกึ่งโดนแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีรางวัลให้มีรางวัลให้เร็วเร็วเร็วมีรางวัลให้เออ โอ้ย เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเตรียมพร้อมเร็ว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 เออไปครับไปครับปั๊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 บติด ปั๊บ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 ติดอ่ะ มาครับมาครับปั๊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 บมาถึงแล้วมาทำการเดียวอ่า ปั๊บปั๊บมาถึงทำการติดอ่า มาครับปั๊บปั๊บปั๊บเดินไวเดินไวเดินไวทำการติดอ่า ไปนั่งที่ไปนั่งที่ไปนั่งที่ อันนี้กลุ่มสาระอะไรเนี่ย ศิลปะมาดูศิลปะดีกันหน่อยแขนตึงแขนตึงเดินไวดีไวไปปั๊บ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 เสียบ้านดีอ่า มาครับเดินครับเดินครับปั๊บปั๊บปั๊บมาถึงปั๊บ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 ทำการดีอ่า อันนี้ไม่ได้นะถือว่าชน นะครับขอบคุณครับ ต่อไปกลุ่มสาระอะไรฮะ วิทยาศาสตร์มาดูการคาดคะเนการคำนวณของวิทยาศาสตร์ครับแขนตึง ถือว่าให้เพราะโดนปลายๆถือว่าให้ครับโอเคครับเชิญครับ แล้วครับปั๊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 บมาถึงปั๊บแล้วก็ทำการติด ไม่ได้นะเชิญนั่งที่ครับกลุ่มสาระ ต่างประเทศมาดูกลุ่มสาระต่างประเทศดีกันบ้างนะฮะพร้อมนะพร้อมเดินครับไปครับปั๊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 บเดินไปทำการติด ไม่ได้นะ กลุ่มสาระต่างประเทศความหวังอยู่ที่เรานะฮะ พร้อมแขนตึงเดินไวดีไวไปไปครับแล้วครับปั๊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 บ การดีดอ่า เข้าก่อนเลยเหรอโอ้ โดนแน่นอน เอออันนี้กลุ่มสาระอะไรครับภาษาไทยเตรียมตัว พร้อม พร้อมเตรียมพร้อมเอลเอลเอลเตรียมพร้อม ไปเลยครับมามาเลยครับปั๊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 บทำการดีดอ่า ไปเลยไปเลย ตัวแขนตึงแขนตึงเดินไวมาครับมาปั๊บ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 ทำการดีดอ่า กลุ่มสาระอะไรครับ ฮะการงานมีคนเดียวเหรอครับ การงานมีคนเดียวเหรอ อ๋อสองคนนะฮะ อันนี้กลุ่มสาระสุดท้ายแล้วเนาะอ่าโอเคการงานนะฮะการงานเดินครับเดินครับเดินมาปั๊บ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 ติ๊กอ่า สุดท้ายแล้วครับพี่ สุดท้ายนะฮะไปครับแล้วครับปั๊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 บทำการติ๊กอ่า ไม่ได้หัวเราะหัวเราะไม่ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกครับเขาเอาอะไรครับพอครับ โอเคขอบคุณครับพอ